สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกันยายน ให้กับคนราศีมิถุนนะคะ พลังงานนี้อาจจะมีการสลับกันในตัวตนหรือตัวตนของคุณและตัวตนของเขา หรือพลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ถ้าฟังรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่มีกำลังใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ วันนี้รู้สึกอ่องๆเหลือเกินในการทำคลิปนี้ให้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนราศีมิถุนเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะมีผลไปจนกว่าจะมีการออกคลิปใหม่ให้ในช่วงประมาณต้นเดือนหน้านะคะ จะมีความรักหรือ เขาเรียกว่า ใครสักคนความสัมพันธ์ดีๆสักความสัมพันธ์หนึ่งเข้ามาแล้วแบบ เกินคาดอะ เกินคาด บางคนไม่ได้คิดว่า จะลงเอยหรือจะจบ หรือพูดง่ายๆนะ บางคนไม่ได้คิดจะมีครอบครัวนะตอนนี้ณเวลานี้ไม่ได้มีความคิดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เหมือนกับ มันเกินคาดอะมันเกินคาดมันเกินกว่าที่คุณจะรับไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ คือเฮ้ย คือเข้ามาแล้วแบบ คือเขาเป็นเหมือนกับเป็นน้ำเย็นน่ะค่ะเป็นน้ำเย็นที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตคุณแล้วแบบว่า คือเหมือนเขาพร้อมมาแล้วอะ คุณจะเจอคนที่เขาแบบ ชีวิตเขา stable แล้วอะค่ะ คือ ถ้าจะแต่งงานเขาก็พร้อมแล้ว ถ้าจะมีลูกเขาก็พร้อมแล้วหรือถ้าเราบอกว่าเออเราไม่อยากแต่งอะเราไม่อยากแบบ มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับบางคนที่แบบรู้สึกไม่อยากมีลูกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็โอเคได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเขาก็จะเป็นคนที่มี เป็นเขาจะเป็นคนที่คุณจะเจอในช่วงเนี้ยค่ะถ้ามีคนเข้ามาจริงๆอะคุณจะเจอคนลักษณะที่แบบว่าเป็นคนที่สามารถพูดให้คนที่ไม่อยากมีลูกได้อะ เป็นคนที่เปลี่ยนความคิดอะคือเขาพยายามพูดง่ายๆเขาเป็นคนที่มี วาจาศักดิ์สิทธิ์ <chuckles> อยู่ดีๆคุณก็รู้สึกว่าเออเขาก็พูดถูกของเขานะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าคุณจะเจอคนที่สามารถทำให้คุณเนี่ยโอนอ่อนผ่อนปรนไปกับเขาได้อะ เออ เขาเก่งเหมือนกันเนาะ คือเขาเป็นคนที่ คุณจะเจอคนที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบว่า แพ้ใจอะแพ้ใจคนนี้จังเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แพ้ใจคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกค่ะจากพลังงานไพ่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบมีพลังงานเหนื่อยๆพลังงานแบบโดนดาบแทงอะไรอย่างงี้มา คือบางคนนะคะ มันไม่ใช่มิถุนทุกคนที่แบบว่าอยู่ในสถานะแบบโสดสนิท โสดสนิทโสดสนิทในที่นี้หมายถึงว่าไม่เคยมีแผลเก่าแผลเดิม ถ้าเป็นคนที่เคยมีแผลเก่าอะ อีเรียมเจเรียมพี่เรียมก็มา แผลเก่า ถ้าเป็นคนที่เคยมีแผลเก่ามา คือตอนนี้คุณก็ไม่พร้อมจะรับอะไรทั้งสิ้นแหละต่อให้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแค่ไหนคนราศีมิถุนที่เป็นคนมีแผลเก่าแผลสด ต้องใช้คำว่าแผลสดนะ คือคุณก็เหมือนมันเป็นช่วงแบบ ไม่อยากรับมือกับอะไรเลยอะ คือเหมือนกับมันแอบคิดไปแล้วในใจว่า มันจะมีจริงเหรอวะรักแท้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเชื่อสิเชื่อเถอะเชื่อเถอะราชาถือเหรียญค่ะ เจอทั้ง The Empress The Empress The Emperor หรือเปล่า สายตาก็ดีดีเนาะ The Emperor นะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะอย่าเพิ่งด่านะอย่าเพิ่งด่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่า เจอทั้งแบบ The Emperor เจอทั้งราชาถือเหรียญน่ะ จะเอาอะไรอีกอะ คือเขาเป็นคนมีความสุขุมนุ่มลึกถ้าเป็นผู้หญิงก็คุณก็จะเจอผู้หญิงที่แบบ ผู้หญิงเก่งอะ ผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้ใหญ่พอที่จะคือเขาจะไม่มีความมาง้องแงงอะความรักที่คุณจะเจอในช่วงเนี้ย ช่วงห่วงกันยาเนี้ยค่ะกันยาถึงประมาณต้นตุลาเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะที่แบบว่าคุยกันแบบผู้ใหญ่แล้วอะจะไม่มีแบบมาง้องแงงอย่างงุ้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นลักษณะของการที่วางแผน อนาคตข้างหน้าแล้วอะไรอย่างงี้ จะไม่มีการแบบมาง้องมาแง้งอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวหรือยังทุก5นาทีอย่างเงี้ยไม่มีแล้ว คือจะเป็นลักษณะของการ คุณจะเจอคนที่พูดเรื่องอนาคตอะเยอะมาก ซึ่งแผลเดิมอะคุณเจอแต่แบบอะไรที่แบบว่าโอ้อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้มิถุนบางคนบางกลุ่ม ก็จะเป็นลักษณะแบบโอ้ยดีแค่ไหนเข้ามาคุณก็คิดว่าเปลือกนอกหรือเปล่าข้างในเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างนั้นอะ แอบมีความคิดลบนิดนึงสำหรับคนที่มีแผลนะ แผลสดนะคะต้องบอกว่าต้องย้ำว่าเป็นแผลสดนะ บางคนถ้าอยู่ในสถานะที่เป็นคนคุย คนสถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสจะจบเหมือนกันนะคะ มีโอกาสจะจบ เพราะว่าเหมือนทนกับความ คุณทนกับความแบบกดดัน สภาวะความกดดัน คือมันเกินต้านแล้วอะ พลังงานเนี้ยมันอาจจะไปตรงกับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน หรือเป็นคนคุยที่แบบว่า โดนกระทำซ้ำๆย้ำๆเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอยากได้ความมั่นคงอะ ซึ่งเขาให้ไม่ได้ แล้วคุณไม่สามารถแบกรับมันได้อีกต่อไปแล้ว มันจะมีโอกาสที่จะจบลงนะคะ จะมีการเคลียร์พลังงานไม่ดีเนี่ยในเดือนนี้ มี แน่นอน ราชินีถือดาบ คือแบบว่า จบแล้วเริ่มใหม่เป็นคนใหม่ ที่ใช้ไรกว่า เอายังไง ถือดาบเลยนะ ถือดาบเลยนะ คือบางทีอะค่ะ การก้าวข้ามความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกอะ มันอาจจะยากนิดนึง เพราะเราคาดหวังอะเนาะ ในทุกๆความสัมพันธ์ทุกคนต้องคาดหวังใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง เห็นไหม มันมีลักษณะของมือที่3สำหรับคนที่ไม่ชัดเจน คนที่มีคนคุยนะคะ คือ มันจะมีเรื่องของมือที่3 คนที่3 บุคคลที่3 ที่เข้ามาพูดคุยด้วย <laughs> ที่เข้ามาพูดคุยด้วย เพราะว่าบางคนอยู่ในสถานะคนคุย เขาก็ไม่ได้คุยแค่2คน ไม่ได้คุยแค่คุณกับเขา มันมีบุคคลอื่นเข้ามา มันมีเรื่องของมือที่3 แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันมีโอกาสที่จะจบ แบบจบอะ จบแบบเจ็บด้วยนะ จบแบบเจ็บหนักแบบจุกอะ ใช้คำว่าจุกจนพูดไม่ออก โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจกันเลยทีเดียว คุณได้เพียงแค่ความเจ็บช้ำอะ พลังงานเนี้ย คือจริงๆอะ พลังงานเนี้ยเป็นของคนโสดที่อ่านให้คนโสดอะมีเพียงแค่นิดเดียวจริงๆ แต่อันเนี้ยเอนไปทางคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนหรือเป็นคนคุยนะคะ คือมันมีเกณฑ์จะจบแหละ เพราะว่า เขาไม่ยอมเลือกอะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบ เขาเห็นแก่ตัว เราขอพูดคำนี้เลยเนาะ บางคนบอกว่า อุ๊ย ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวเลยเหรอ ใช่ค่ะ เขาเห็นแก่ตัว เพราะว่า ถ้าเขาไม่เห็นแก่ตัว เขาควรเลือกใครสักคนหนึ่ง เขาควรเลือกใครสักคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห วางตัวเป็นพระเอก วางตัวเป็นนางเอกแบบ เลือกใครไม่ได้ คนนั้นก็ดี เธอก็ดี เธอก็เอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ ต้องเลือก ต้องเลือกจริงๆ แล้วท้ายที่สุดแล้วว่าคนที่ทนความเจ็บปวดนี้ไม่ไหว น่าจะเป็นคนราศีมิถุนเองที่เอาตัวเองออกมา เอาตัวเองออกมา หอบใจโทรมๆของตัวเองออกมา มันจะมีความขัดแย้งความเห็นต่างอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถไปต่อได้ในเรื่องของคน อันนี้ไม่ใช่พลังงานของคนโสดเลยของคนโสดมีนิดเดียวคนโสดสบายใจได้คุณ มีแน่นอนค่ะคุณมีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาคุยแน่นอน เป็นคนที่พูดโน้มน้าวคนเก่งแหละอะ แต่สำหรับอันเนี้ยไพ่เนี้ยพลังงานเนี้ยส่วนใหญ่น่าจะพุ่งไปที่ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนเป็นคนคุยนะคะให้ระวังมือเขาเรียกว่าจะเรียกว่ามือที่สามดีไหมเพราะเราก็เป็นคนคุยอะเนาะ คนที่เราคุยเขาจะคุยมากกว่าหนึ่งคนแล้วเราเนี่ยจะมีเซนส์บางอย่างรับรู้จับได้ว่าเฮ้ยไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวนี่หว่า คุยกับใครอีกอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้ายที่สุดคุณจะ save ตัวเองด้วยการพาตัวเองออกมาเพราะรู้สึกว่า บางคนไม่ได้เจอแค่ครั้งเดียวบางคนเป็นคนใจดี บางคนเป็นคนใจดีเจ็บมากกว่าหนึ่งครั้งและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฉันทนไม่ไหวแล้ว มันเหมือนแบบเหมือนโดนเหยียบซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์แบบเฮ้ยความชัดเจนก็ไม่ให้ยังมาเหยียบฉันความรู้สึกฉันตรงนี้อีกหรออะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดแล้วอะความขัดแย้งความเห็นต่างเนี่ยความที่แบบ ความรู้สึกความเห็นเป้าหมายข้างหน้ามันไม่ตรงกันแล้วมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบโอเคงั้นฉันจบปัญหานี้ดีกว่าตัดฉึบมันไปเลยฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะราชินีชูดาบขึ้นมาเลยแบบไม่เอาแล้วฉันต้องการรักษาตัวเองและตอนเนี้ยคีปใจตัวเองก่อน ไม่อยากทุกข์ไปกว่านี้เพราะว่าที่ผ่านมาคือ ฉันอดทนมามากแล้วอะฉันแบกรับอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเงี้ยทั้งดาบทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนราศีมิถุน ที่เป็นคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยก็เลยเลือกที่จะ รักษาความรู้สึกของตัวเองไพ่ Romance Angel ต้องการบอกอะไรคนราศีมิถุนคะ Give your relationship a chance นะคะ มันเป็นเหมือนการให้โอกาสตัวเองอะค่ะการให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้มี โอกาสได้ไปศึกษาคนใหม่ๆมันเป็นเหมือนการให้โอกาสตัวเองให้โอกาสตัวเองในที่นี้หมายถึงไม่ให้คุณเนี่ยฝักใฝ่อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งคือ ฝักใฝ่ในที่นี้หมายถึงคนที่ทำร้ายเราซ้ำๆย้ำๆอยู่เนี่ยเลิกฝักใฝ่กับเขาได้แล้วแล้วให้โอกาสตัวเองได้ไปเรียนรู้กับคนอื่นบ้าง ที่ คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบเป็น partner ที่ดีมากอะ ดีไหมอะ ราชาถือเหรียญเอ่ย เจอ The Emperor เอ่ยก้าวข้ามเขาไปเถอะค่ะถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ toxic เต็มไปหมดแล้วมันทำให้แต่หัวใจคุณเนี่ยมันห่อเหี่ยวอะ ก้าวข้ามไปเถอะเอาจริง Romantic Feeling คำว่าก่อนที่ชีวิตเราจะไปถึง feel romantic feeling ได้คุณต้องก้าวข้ามความทุกข์ก่อนนะ ก้าวข้ามความทุกข์ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากสัมผัสกับไพ่สองใบนี้ ความรู้สึกของไพ่สองใบนี้คือ คุณต้องให้โอกาสตัวเองค่ะ ไม่ใช่ปักตัวเองจมอยู่กับ คนเดิมที่คอยแต่แบบ ทุบปัญหาเดิมๆ เหมือนคนโยนก้อนอิฐใส่คุณตลอดเวลา เหมือนโยนโยนโยนแต่อิฐลงมาหาอะไรเงี้ย แล้วบอกว่านี่เราจะก่อร่างสร้างตัวไปด้วยกันนะ ความสัมพันธ์เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆด้วยกันนะ อะไรเงี้ย มีแต่โยนหินลงมาให้อะไรเงี้ย จบมันซะตัดมันทิ้งซะ แล้วให้โอกาสตัวเองได้รักกับใครสักคนแล้วได้มีช่วงเวลาแบบดีๆอ่ะ ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาดีๆในที่นี้บางคนก็เถียง บอกว่ากับคนนี้ก็มีช่วงเวลาดีๆนะ โอเคเข้าใจ แต่ว่าช่วงเวลาดีๆนั้นน่ะ คุณอย่าเอามาเป็นข้ออ้าง ให้ เขาเวลาเขาทำผิด หรือคุณรู้อยู่แก่ใจว่า เนี่ย มันคือการทำร้ายคุณนะอะไรอย่างเงี้ย คุณอย่าไปเอาเหตุผลช่วงเวลาความรู้สึกตรงนั้นน่ะ มาเป็นตัวตัดสิน ทั้งๆที่ความชัดเจนเขายังให้คุณไม่ได้เลย นับประสาอะไรกับ ความรักดีๆอ่ะ นึกออกปะ สุดแล้วแต่ความคิดพิจารณาของคนราศีมิถุนนะคะ ยังไงซะก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเองเนี่ยได้สัมผัสกับความรักดีๆบ้างนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดหรือ มีวาจาใดที่พูดแล้วไม่เข้าหูนะคะ ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ